ภาพชีวิตของคุณนกแก้ว วันวิสา ภาพชีวิตของคุณนกแก้ว วันวิสาจากเด็กผมหน้าม้าสู่มาดามทะเลทรายค่ะ หลายคนก็ต้องคิดถึงอย่างแน่นอนสำหรับอดีตหนึ่งนักแสดงเด็กที่มีชื่อเสียงเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าแฟนๆคลับ อย่างมากในยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ โดยเฉพาะแฟนช่องเจ็ดสีสำหรับวันวิสาดำขำหรือนกแก้ววันวิสาอดีตดารานักแสดงเด็กมากฝีมือที่มีผลงานละครมากมายค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่สามารถออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม จนผู้คนต่างชื่นชอบ โดยเฉพาะผลงานการแสดงเรื่องตราไว้ในดวงจิตทางช่องมากสีกับบทบาทเด็กน้อยผักกาดคู่กับข้าวฟ่าง ที่ร่วมแสดงกับนักแสดงนาถภูวนัยและรัชนูบุญชูดวง นอกจากนี้เธอยังมีละครอีกหลายเรื่องอย่างละครชุดเด็กแมงปอ คุณยายกายสิทธิ์ หลังจากที่เธอโตเป็นสาวก็ยังคงรักในการแสดงละครค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนละโลกไฟอมตะทองเนื้อเก้า แต่จู่ๆเธอก็หันหลังให้กับวงการบันเทิงไปกว่า สิบ ปี แบบไม่มีสื่อไหนตามหาตัวเธอเจอเลยสักครั้ง แต่ในปัจจุบันสาวนกแก้วห่างหายจากงานการแสดงไปนานค่ะ ชนิดพูดได้เต็มปากเลยว่านานมากๆ ซึ่งวันนี้จะพาทุกคนไปส่องกันชัดๆกับภาพปัจจุบันของสาวนกแก้วบอกได้เลยว่า เธอยังสวยไม่เปลี่ยนกันเลยทีเดียวค่ะ